สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตการตัดผมที่ได้ inspiration มาจากคุณ Wendy จากวง Red Velvet ค่ะ โดยช่างผมชาวญี่ปุ่น เป็นการตัดโดยอิงโครงกระดูกศีรษะและสัดส่วนของใบหน้า เพื่อให้เข้ากันในแต่ละบุคคลมากที่สุดค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจากโครงหน้าและโครงศีรษะของนางแบบกันก่อนนะคะ นางแบบของเราในวันนี้นะคะ มีโครงหน้าเป็นแบบทรงยาวนะคะ และกระดูกศีรษะนะคะ ด้านไซด์โบนทั้งสองข้างก็มีความ balance กันเป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนสภาพเส้นผมก็ค่อนข้างมีลักษณะตรง หนา และมีน้ำหนักค่ะ รู้ภาพรวมคร่าวๆกันแล้วนะคะ ต่อไปไปเริ่มตัดกันเลยค่ะ ทรงผมของคุณ Wendy นะคะ ภาพรวมจะเป็นการตัดแบบปลายตรง แล้วก็มีการตัด add ชั้น layer เพิ่มเข้าไปอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เมื่อเราตัดตรงเป็น base เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาวัดนะคะ เพื่อหา balance ในการกำหนดความยาวของผมกันค่ะ ทำได้ง่ายๆ เพียงแบ่งเป็นสามส่วนตามภาพ ให้มีขนาดเท่าๆกัน แค่นี้ก็จะได้ความยาวที่เหมาะกับคุณที่สุดแล้วค่ะ จากนั้นมาเริ่มตัดเพื่อปรับความยาวกันค่ะ เทคนิคคือการหวีให้ดีนะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดตามความยาวที่เรากำหนดไว้ได้เลยค่ะ ในการตัดช่อต่อไปนะคะ ก็คือใช้ไกด์นะคะ จากการตัดในช่อแรกนะคะ เป็นการตัดในช่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันมีข้อควรระวังก็คือ ระหว่างตัดเนี่ยจะไม่ตัดเท่ากับช่อแรกพอดีกันเป๊ะเลยนะคะ จะเหลือความยาวออกมานิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการตัดปรับอีกทีในช่วงท้ายสุดค่ะ แล้วก็ทำการตัดปรับความยาวแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ทั่วทั้งศีรษะค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มตัดในส่วนของผมหน้าม้ากันนะคะ ผมหน้าม้าตามแบบของทรงคุณ Wendy นั้นนะคะ จะไม่กว้างมากนะคะ ก็คือจะมีปริมาณที่น้อยมาก แบ่งออกมาในสัดส่วนและปริมาณตามในภาพได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้ดูนะคะว่าเราจะปัดผมไปทางทิศไหนตามนางแบบนี้ปัดไปทางขวานะคะ ก็คือมีการตัดปรับเพื่อให้เหมาะกับการปัดผมไปทางด้านขวาค่ะ ต่อไปมาเริ่มตัดของผมในส่วนที่สองเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับผมหน้าม้ากันค่ะ และผมในส่วนที่สองที่เชื่อมกับหน้าม้านี้นะคะ ก็คือแบ่งตามภาพได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตามเหมาะสมเลยนะคะ ทำการสไลด์ผมนะคะ โดยให้มีการเชื่อมต่อกันกับผมหน้าม้าค่ะ มาต่อกันในส่วนที่สาม ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายนะคะ ของผมด้านหน้านะคะ โดยนะคะทำการวัดจากส่วนที่บนที่สุดของศีรษะนะคะ แล้วก็สังเกตในส่วนที่โค้งมนลงมานะคะ รับกับหน้าผาก ส่วนตรงนั้นนะคะ จะเป็นส่วนที่เราจะใช้ในการแบ่งส่วนสุดท้ายกันค่ะ ให้ระวังนะคะ ขนาดแบ่งผมนะคะ อย่าแบ่งให้บางเกินไปนะคะ ให้ปรับให้เข้ากันด้วยนะคะ ได้ผมของส่วนที่สามมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการสไลด์ให้เชื่อมต่อกับส่วนที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามากำหนดในส่วนความยาวของการทำชั้นเลเยอร์กันค่ะ Point คือชั้นเลเยอร์จะไม่ห่างกับส่วนปลายมากนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นทรงอื่นได้ค่ะ ตอนนี้เริ่มเห็นเคราโครงของชั้นเลเยอร์ขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการซอยปลายของชั้นเลเยอร์ให้บางโดยใช้กรรไกรแบบซี่นะคะ เห็นไหมคะว่าปลายเริ่มดูไม่หนาแล้วค่ะ อีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ตัดจะเห็นได้ชัดว่าปลายยังมีความหนาอยู่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะก็มาตัดปรับความหนาของผมชั้นล่างสุดกันค่ะ ตามเล็บแล้วนะคะ ที่จริงแล้วผมชั้นล่างสุดนั้นจะต้องทิ้งความหนาไว้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าหนามากเกินไปจะทำให้ภาพรวมนั้นดูหนักเกินไปได้ เพราะฉะนั้นจะต้องซอยให้ความบางออกนิดหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากการตัดแบบเปียกที่เป็นไกด์ไลน์แล้ว ต่อไปเราจะเริ่มไดร์แห้งนะคะ แล้วก็จะมาตัดเพื่อเก็บรายละเอียดในขณะที่ผมแห้งอีกทีนึงค่ะ เมื่อไดร์แห้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาเริ่มตัดปรับรายละเอียดแบบจริงจังกันค่ะ ตามภาพนะคะ ในส่วนปลายยังคงมีความหนามากเกินไปนะคะ ก็คือจะทำการตัดปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ รวมถึงผมส่วนบริเวณรอบกรอบหน้าด้วยนะคะ ก็ทำการตัดปรับให้มีความเชื่อมต่อกันค่ะ ในปลายผมนะคะ จะต้องไม่ให้มันดูหนาและทื่อค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการสไลด์ลงไปนะคะ พอยต์คือการที่ผมยังดูหนาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ดูทื่อค่ะ ต่อกันอีกในหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคะ นั่นคือการสร้างความพองหรือความกลมตามธรรมชาติค่ะ ให้สังเกตจากโครงกระดูกของศีรษะนะคะ จากนั้นนะคะให้กำหนดจุดตัดนะคะ ว่าเราจะเริ่มตัดสไลด์บางตั้งแต่ตรงไหนนะคะ ในส่วนที่บางเนี่ยจะทำให้มันกระชับเข้าไปตามธรรมชาติ แล้วก็ในส่วนของโครงกระดูกเนี่ยก็คือมีความพองความนูนของมันอยู่แล้วนะคะ การทำแบบนี้นะคะจะทำให้เกิดความพองแล้วก็ความแนบกระชับตามธรรมชาติขึ้นได้ค่ะ ค่อยๆตัดเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มเซตทรงกันค่ะ ในส่วนชั้นที่สองของผมด้านหน้านะคะ จะใช้แกนลอนนะคะ ในการม้วนทิ้งไว้นะคะ ในส่วนปลายผมนะคะ จะทำการม้วนแบบปลายงุ้มออกค่ะ การม้วนแบบนี้นะคะ สามารถเรียกอีกอย่างได้ว่า one curl ค่ะ ในส่วนของชั้นเลเยอร์นะคะ จะทำการม้วนแบบ one curl เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการม้วนแบบม้วนเข้านะคะ หลังจากเซ็ตทรงเรียบร้อยต่อไปก็มาใช้สเปรย์นะคะ ในการเพิ่มความเงางามให้ผมกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทรงผมที่ได้ inspiration มาจากคุณ Wendy ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีอะไรที่น่าติดตามมาให้รับชมอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ